สวัสดีครับผมมันอยู่กับบ่าวต๊ะคำตากล้าครับผม วันนี้เราจะพาไปหา บอลนี้บอลนี้พ้นคำตากล้าครับแฮมเบาๆ พากันมาเล่นน้ำมื้อนี้ มาเจิมสระน้องที่แอวครับ
โอ้ยอันรอบนึงเจ้าก็
คุณอะ
รอบละ
เดี๋ยวไปหาซาตัวเอลมาเนี่ย
พากันเล่นน้ำ
เออมึงนี่มันเลิกเพียงข้อมึงนี่
มอนิพลกับแฮมเบาๆครับ
เพียงข้อมึงเพียงข้อ
ยืนเมื่อไหร่อยู่
เออต้องบอกคุณเลิก ตอนนี้เขาอยู่ซาตัวที่ครับเดี๋ยวจะไปซาตัวเอลมาเนี่ย มาเลยตะ
โอ้ยบ่แม่นลืมถ่ายบ่เนาะบาดนี่ ตอนนี้เขาอยู่สักตัวที่ครับ สองมีสองแสบกับตัวที่ตัวเอล
เมื่อกี้นี่มา
เดี๋ยวจะพา
มองเห็นชัดเจน
ได้ไทย
นะ
โดนอ่ะ
เออ สงสัย
เอา เขาอยู่ซาตัวที่ครับตอนนี้
ร่างเป็นสีใสบ่อยู่ไหน
โอ้เป็นเขาวงกตเลย
เดี๋ยวจะพาไปหาน้องที่แอลครับผม
โอ้มีสาว่ายน้ำแบบ
ส่วน
ธรรมชาติ
ตาใบน้ำธรรมชาติส่วนตัว
แสดงว่ามองนี่เป็นสาง มองสางมัน นี่นี่มองนี่เพียงข้อนี่
บ่
ตอนนี้เพียงข้อยืนในอยู่มองนี่
ผมไม่ได้เห็นมองยืนเลย
แต่มองนี่มองนี่มันเป็น
อืม
เขาเรียกว่าเป็นสางที่ขุดไว้ เบิ่งดูมองสางข้อมือ
มองที่ มองที่ไม่โคโจกลงบ่
เออมองมือแม่โค
มองเลือกๆ
รีบครับ
บักเลิกเอารถ
ประมาณสามเมตรมองสาง มองนี้มองนี้เพียงข้อ เออมองนี้ยังเลยเยอะ
โอ้ครับมันมีโดรนบินอยู่ทั้งหัวนี่สิคักได้ครับนี่
ยืนในรถหมดแล้วด้วย
นี่ครับบ่มีโดรนครับ เอาจัดนาน โอ้นี่ครับ มาเจอห่มหน่อยห่มนี่นี่อยู่หมองนี่ โอ้สุดยอด
มาเลยว่าไปซาตัวเอลมาเลย
ต้นดูครับ
เอื้อ
สาตัวเอล
เราจะล่องไปแบบสารคดีสัตว์โลกด้วยครับเนี่ย ลอยไปแบบงูแบบ
<laughs>
ไปแบบนี้ครับ
ต้องมาเล่นน้องพี่ต้องบอกท้องแม่ลูกนะมาเล่นน้องพี่ มาละ
กวนดิน
ไอช่องแคบช่องแคบช่องแคบ
ช่องแคบขนาดช่องแคบด้วยครับ
ซาตัวเอลอ่ะเนี่ย
ตัว L มันจะเลือกยื่น
นี่คือซาตัวเอล นี่ทีเอล ตัวเอลเพียงข้อ
กว่า
พากันเล่นน้ำ
มองนี่ เอ
เวลาเฮา
เริ่มละ
ฮ้อน
แต่ว่ามันจะมีมันจะมีมือแมคโครมีสางกันมองนี่
โอ้
นี่
มองนี่เพียงข้อ
ท่วมหัวไปแล้ว
มื้อนี้เฮา ต่อซ่าน
ตัวหัวแฮมว่ะ
ท่วมหัวไปแล้ว
ต่อกระต๊อบออกมา
มองนี่เพียงข้อ
ต่อซ่านต่อกระต๊อบออกมา
งั้นต้องไล่เอาครับ
ฮ้อนๆบรรยากาศฮ้อนๆเฮามาเล่นน้ำ
ว่าจะมีสางมีสางมีสางมองนี่
เล่นน้ำเย็นๆครับ
ค่อยยืนว่า
กับบอลนิพนธ์คำตะกาอยู่สระบ่าวนิพนธ์เลย
เบื้องผมตอนนี้ครับความหู
เลิกขนาด
นี่ละฮอนละฮอนละฮอนละ
ตัวพอดี
อืมมานิพนธ์มุดแล้ว สำรวจพื้นที่ครับ
บรรยากาศดีๆครับ
แต่ขุดมายังบ่ได้อันสำรวจ
แดด
เฮ็ดไว้เป็นว่างให้ป่าอยู่
จักหม่องอยู่
เป็นเดี๋ยว
มองนี่มองมือไม่โคจกตรงนี้แล้ว
แดดย่างตาพอดีครับ
เดี๋ยวตามตะกาจะพาไปหาน้องที่แอลครับผมน้องที่แอลก็มาเล่นน้ำกันครับมื้อนี้
อันนี้ที่เป็นคลิปสุดท้ายที่มาหารอบนี้ครับผมก็กลับบ้าน
น้ำมันน้ำมันเสาะ
นี่
ไอ้น้ำไหลป่ะตอนนี้
ฮะ
น้ำไหลป่ะ
น้ำอะไร
มันไปเบิ่งน้ำก่อนครับ น้ำไหลป่ะ
โอ้เป็นพื้นเรียบดีแล้วมึง ดีค่ายพื้นข้างในนะ
ยืนได้อยู่ป่ะ โคตรได้ครับเย็นน้ำบ่ฮ้อนครับน้ำเย็นแล้วก็เบิ่งครับคลิปมา
โอ้หมื่นใช่ปะ
โอ้มองนี่โอ้มองนี่พอดีเลยไอ้เนาะตื่นดีไหม
เดี๋ยวบ่ตาคำตะกาจะลงไปเล่นน้ำของเขา
มองนี้ได้การขนาดโอ้มองนี้ครับมองนี่มองนี่มองนี่เนี่ยโอ้เอาเอาเอาพี่
ปิดน้ำแล้ววะ ปิดน้ำแล้ววะ
ยัง
กำลัง
เอานี่ไอ้ปิดบ่มันก็บ่ไหล
เพิ่นเปิดเพิ่นเปิด
โอ้นี่ครับ
เพิ่นบอกให้เจ้าปิดไหม
สิเปิดลงอ่างนี่
เพิ่นบอกให้เจ้าปิดเพิ่นจะเปิดพุ่น
โอ้นี่บ่น่า
เพิ่นจะเปิดอยู่ข้างข้าง
เอาตอนนี้มันก็บ่ไหลสั่น
ตอนนี้คือบ่ไหลสัตว์
จังแล้วไม่ได้ไปเห็นอย่างมัน
จักแล้ว น้ำบ่ไหลเกิดอุบัติเหตุ
มันหกโมงแล้วบ่เท่าไหร่ล่ะ
ทำอะไร
เปิดได้นี่
ตอนนี้หาโมงครึ่งครับ
มันก็บ่ไหลนะโอ้มองนี่พอดีเรียน มองนี่จะเป็นมองพอดีเรียนนะครับมองยืนยืนได้ดินทั้งกลางนี่ เรียบ
แฮมเบาๆครับบาวนิพนธ์คำตะกะอยู่ข้างใต้
มองนี่ว่าน้ำมันทอมันหลุดมือเนี่ย มันเลยสะ
นี่คือผงครับ
ดินไส้
ดินทรายมันอันนี้ลงมา
ซ้อออก
แฮมเบาๆถ่ายคลิปพร้อมมัน
เปิดเลย
เปิดเลย
แต่ว่าเย็นครับมองนี้ก็เย็น โอ้นั่งก็ได้สบาย
โอ้มองนี่เป็นแบบ ไส้สโลว์ลงมาได้ครับ
วิวดีเนาะ นั่ง นั่งได้เนาะมองนี้เนาะ เป็นมองนั่งเนาะ โอ้ในการครับ นั่งถ่ายรูปเก๋ๆไกลๆ ดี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  แต่มันถ่ายใกล้ๆเนี่ยก็บกฝันหนาผาภูเขาไปเลย
โอ้หักแน่ผมโลโลเคชันดีแล้ว
โอ้ตก
โอ้โห
นี่ครับ นี่คือเปิดน้ำมาครับ เปิดน้ำทิมใช่น้อง น้ำนี่เย็นขนาด
มาแล้วมานี่
เอา อาบน้ำก็ได้ครับผมมานอนอยู่นี่สามสี่สี่คืน นอนอยู่นี่ครับ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว บุ้มบุ้ม
โอ้
ว้า มาแล้วครับโอ้น้ำ เย็นดีครับ
เอา
เพิ่งปิด
ปิดว่ะ
โอ้น้ำเย็นขนาดครับ ยอด
มองนี่ละเอียดแล้ว
ตรงนี้พอดีไหมยืนได้
มาแม่
พื้นเรียบครับ
มาแม่
ไหน
ไม่ได้ไปเปิด
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไปเปิด ไปเปิดบางยานี่แหม
มาแล้ว
โอ้
โอ้น้ำมันเย็นเลยวะ
มาแล้วมาแล้ว
น้ำเย็นขนาดวะ
น้ำมันได้การได้น้ำมันเนี่ยโอ้
โอ้เต็มพอเลยป่ะเนี่ย
เบิ่งครับ
โอ้
มันมาเป็นบาท
มา
นะครับท่อสองนิ้วนี่คือน้ำปล่อยลงสระ
อ้าเย็น
นี่คือน้ำปล่อยลงสระ
โอ้ยเย็นหัก
เนาะ
น้ำแบบใส่แผงโซลาร์เซลล์ครับ ดึงจากข้างล่างมั่งเทิง
อันนี้ไว้ปล่อยใส่สระครับอันนี้ปิดน้ำใช้โอ่งกัน
ปิดน้ำใส่โอ่งวิธีปิดน้ำใส่โอ่ง
ไม่ได้เปิดโอ่งมันจีอันนี้ดิ
มันเปิดแล้วมันเปิดแล้วนอกที่เอาอันอาบน้ำอยู่เรื่องครับ
อู้ปิดไปอยู่ปิดไปอยู่ มันแห้งมันแห้งมันแห้ง
เอาโคโค
ปิดดูกูไหนไปอยู่
โคมดู
กูไหนไปอยู่ไปดู
อ๋อน้ำมันเป็นน้ำใช้น้ำแข็งมา
ผมพุ่งปิดดู
ฮะ
ผมพุ่งปิดดู
พุ่งปิดพุ่งปิด
ฮะ
พุ่งปิด
อืม โอ้บุยว่ะ
ปิดไปอยู่หรอกน้ำออกสองนิ้วน้ำออกท่อสองนิ้วเลยนี่ กูล่ะเต็มท่อ
โอ้โห โอ้ก่อนเมื่อสาใจแล้วเย็น
ต้องปิดไว้ก่อนแต่น้ำมันจะมาเต็มองค์ พุ่งพุ่งพุ่งเบาตายเอามาอยู่ครับ เฮ้ยต้องไปถอดตัวเครื่องออกเอาหัวจุ๊บใช่
งาน
ต้องบอกเนี่ยไอ้ปิดก่อนนะ
เดี๋ยวเขาต้องแบบว่าหาคอนเทนต์มารอบๆสระนี่แบบว่าร่วมตัวแบบยูทูบเบอร์อีสานหรือว่าลาวฟังลาวเนาะ
เย็นแล้วเย็นแล้วห้องเย็นแล้ว
อ่า
อีสานบ้านเฮาหรือว่าฟังลาวมาเฮ็ดจัดคอนเทนต์กันอยู่
อ่ะ
สวนบ่าวนิพนธ์ครับคือดีกัน
ต้องไปปิดทั้งเครื่องเลย
สุดยอด
บรรยากาศเย็น
หันกล้องไปทางอื่นหามท้ายจากกู
ฮะ โชว์ด่างไง
เฮ้ย อะไรโทษ ตาย ท้ายดักไหมล่ะ
ฮะ
อย่ามาท้ายดักอย่ามาท้ายดัก
แยะแล้ว
อู้เย็นจังวะ อู้เบิ่งครับ
อัดอยู่บ่เนาะบัดเนาะ
อันใดบ่ล่ะ
ตายตายดินพักมาเลย
ดินลมดินลม
ได้อยู่อ่ะ
เบิ่งครับ
กัดเขียวเซ่ยังบ่เข้า
น้ำไหลครับ
พัง
น้ำไหลลงมา
บ่อยู่บ่อยู่บ่อยู่
อยู่ตรงเขียนมันอยู่ละ
บ่อยู่บ่
เออ ก้อนหินขูดกู บรรยากาศดีๆครับเป็นอย่างน้อยเรื่องเรื่องน้อยบ้านนี่
เออ
เป็นอย่างน้อย
เอาละตาเอาละทั้งมันนี่
โอ้ โอ้ก้อนหินไหล เอาสองคนก็เอาไปอยู่น้ำ
บ่
น้ำแห้งขนาดครับ
บ่เข้าหูวะ
ไปไป
น้ำแห้งครับ
อุ้ยมันหลุดมันหลุดมันหลุด
ไปไป
นี่คืองัดน้ำไปนะครับ
ไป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  โอเคโอเคโอเค ปล่อยให้น้ำมันออกโอ่ง
อันนี้ไอ้แทงล้นแล้ว
ฮะ
ฮะ
จะล้นแล้ววะ
ลูกแทงมันล้น
อยู่แท่งมันล้น อยู่แท่งทึ่งมันล้น
เอาปล่อยลงมาพี่แม่
มันบ่ได้เปิดมันบ่ได้เปิดด้วยโอ่งแดง
เอาเนี่ยกูเปิดใส่ใส่
เอาแล้วเปิดที่หันตัวแล้วเวลาอาบน้ำ
ตัดออกนะมันคนใส่ ตัดชั่วโมงอยู่
เปิดจักแทงมาใส่โอ่งนี่แม่
เอาก็ไม่ได้เปิดลงมาบ่เปิดลงมาหรอบ่
เอากับเปิดมันเคยเปิดนั่นแล้ว
เอาก็คือมาเปิดโอ่งค่ะ มันเต็มแล้ววะ
ก็สิรู้กันเนาะ
เขามาเปิดโอ่งมันก็บ่ไหลแล้วเนาะ วายุนางคือแห้งแท้ป่ะ พังเลย พอมันรู้จังสี่ละมือน่ะ เห็นไหม ตีไกลไหม
ต้องวนเลือกตื้นโพดอยู่นี่
แล้วไปพูดดิแล้วไปทางดูทั้ง
เอามึงดูมึงดู
นี่ครับ
แล้วไปเอาตัวนี้ครับ
นี่ผม
พ่อ
ตัวที่เอา
แฮมเบาๆอันจะโดดน้ำท่าโดดน้ำเลยท่านี่
ตื้นอยู่นี่
<laughs> ท่าได้การเลยท่าโดดน้ำผู้นี้เลยซัดซัดจีลาวเอาไปเลย <laughs> มานี่มานี่พ้นโดด
เอาสั่นบ่ บ่ถ่วมบ่ บ่ถ่วมอยู่ไง
เอากระลูกสโลปลงมาเลย
สรุปสรุป
อะไรอะไร
ลงทางพุ่น
ไปเฮาไปทางพุ่นไป
ลอยอ้อมลอยอ้อมน้องเลยออกแล้วฝ่ายเลย
บ่อ้อมเหรอเล่นยังก็เล่นว่าบ่อ้อม อันนี้เลิกอยู่บ่บ่เนี่ย โดดลงนี่
โดดลงหมองเลิกๆแม่หมองกลางอันกลางอันนั้นไหม
เลิกอยู่บ่
นี่ก็เลิกนี่โดนว่าเลยเนี่ย เห็นว่าเลยเที่ยวข้อเลย นี่นี่เลิกมึงนี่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 สางเลยนี่ นี่โดนลงมามึงนี่สางเลย
ไปครับผม
<laughs> ไงกลุ่มเลยว่ะ
โอ้ ฮอดดินแล้ววะ
บ่หอด
คือไงสัน พุ่นน่ะ ไงบ่เศร้าเด่น
โอ้ยเลิกทำไหนวะ เลิกเติบ
ครับผมเพื่อที่ว่าเป็นการคลิปโดนเกินไปนะครับ เราจะไปเจอกันคลิปหน้าครับผมเพื่อโอกาสหน้าครับเพราะว่าผมกับแม่ดูอยู่เพราะว่าอยู่นี่ก็เป็นบ้านเกิดครับ ญาติพี่น้องกับอยู่พี่เบิร์ดครับอยู่ทุกคน อยู่บ้านคำตะกร้า
เรามาอยู่ท้ายคลิปกับ แฮมเบาๆกับเบานิพนธ์ครับผม
คำตะกร้า
ผู้อยากมา เล่นอยู่สวนเบานิพลคำตากล้าก็มาครับผม
ตอนนี้เขาขอตัว
เบานิพนธ์คำตากล้ารับ
กลับบ้านแล้วครับผม
รับ
เปียกกับบ่อแล้ว
ได้เสมอครับ มาเลยมาเล่น
วิถีเกษตรกร
วิถีเกษตรกร
ครับผมไปเจอกันที่หน้าครับบ๊ายบายครับผม สวัสดีครับ
คอนเทนต์เบาแฮม กินทั้งเครื่องบ่กิน
ตุ้มปองตุ้มปองอยู่
ตาลงอีกวะ
ฮะ
ลงอีกวะ
ลงใส่
ลงมาอีกวะ
ลง ไปยัง
บนลงมาอีกเอาฝากกองไหนเอา
เอามากล้อง
เป็นอาบน้ำเมื่อกอบคลิปแล้วก็เมื่อ
เอาเมื่อมันนี่ป่ะ
หอยกับบูมี่
นี่ครับผม มานี่เราจะขึ้นไปเทิงแล้ว ขึ้นไปเทิง
ตาตา ตาตามานี่ดู โอ้ยนี่มุนหอยนั่นบ่ตาตามากดอันนี้จะคลิปดู
ไปผม ไปแล้วเอา
ฮะ
ตา ไอ้นี่จังหวัดนั่นบ่
จัดไป
กดอันนั้นเท่นึงกดอันแดงๆเท่นึงดู
เอาสิมุดน้ำ
ลงลงลงมายืนนี่ลงมายืนนี่
เอามุดน้ำแข่งกันดีว่าไผโดนกัน
บ่เอาโดนเอาไก่
เอาไก่
เออ
ไปเอาไหมเอาไก่
เอา
ไปก็มุดมาแล้วกันเนาะ
ลงมา
มาตัวที่เอาไหมตัวที่มา
ลงมาตัวทีละ
ตัวที่นี่ความยาวประมาณยี่สิบเมตร ยี่สิบกว่าเมตร
เอาแค่เดียวเลยเนาะ
อ้าวสามคนเลยตั้งกล้องไว้หน่อย
ฮะ
มันตั้งไม่ได้อะเนี่ย
อ่ะเอา ตั้งทางอย่างเนี่ย
เอาตั้งมือ เอามือดูแบตสิเบิดก่อนนี่ กดไป
ตั้งเลย
มึงตั้งมึงกดไปอย่าฟังกดอย่าฟังกด ตั้งขึ้นไปตั้งกล้อง ไปห้อใจ
มุนน้ำแข่งกันครับแห้งเบาๆไปก่อนแล้วมานิพนธ์ไปตามหลังคุณมานิพนธ์โทษโทษกันโทษโทษกัน
มามาถึงก่อน
ปีคลิปกับผม
เฮ้ยมันสูสีมันขึ้น
มาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดซับสไครบ์ให้บ่าวต๊ะคำตากล้าผม
ขึ้นน้ำล้อกัน
ชมคลิปต่อไปครับผม
ขึ้นน้ำเลาะเดียวกันเอามาดู
บ๊ายบายครับผมไปแล้ว
คุยไงแต่ปอดไงอยู่อ่ะ
บอกตามมาแม่
บ๊ายบายครับผมฮะ
มาแม่มีอะไรอยู่มาจิถึงไหนมา